สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะเอาลำโพงบลูทูธนะครับอ่าตัวนี้เป็นลำโพง เรียกนกนางแอ่นกินรังนะครับ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณน่าจะสักห้าโมงแลงนะครับ แล้วลองมาเปิดดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เปิดดูว่าจะมีนกมาไหมนะครับ โอเค เปิดแล้วก็จะตั้งไว้อย่างนี้ครับ ตั้งไว้ข้างถนนนะครับ โอเค ตอนนี้อัดวิดีโอมา ครึ่งนาทีนะครับ เริ่มเปิด แล้วก็ ดูว่ามันจะมีนกไหมนะครับ ช่วงค่ำๆ ให้ชมบรรยากาศ หลังตะเวนตกนะครับ เปิดเสียงนก อ่า ตอนนี้มา หนึ่งนาทีแล้วครับ หนึ่งนาที อัดวิดีโอมาหนึ่งนาที สิบสาม สิบสี่ สิบห้าวินะครับ โอ้ นี่นี่มาแล้วนี่ เฮ้ย นี่เลยครับเนี่ย บินมาแล้ว เห็นไหม เฮ้ย โอ้ นี่ใช่เลยครับ ดูหาง ใช่เลยครับเนี่ย อ๋อ เพิ่งเปิดได้มาเลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้ สอง สามตัว สี่ตัว เฮ้ย ตัวนี้เห็นสามตัวแล้วครับนี่ นี่ครับ มาเลย มาใกล้ๆเลยเนี่ย โอ้ย เปิดไม่ถึงสองนาทีนะครับ เนี่ย บินมาเพียบเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย โอ้โห นี่ลำโพงสุดยอดเลย เห็นไหม โอ้ มาสามตัวนะครับ เนี่ย บินวนๆอยู่กับผมเนี่ย นะ ดูนะครับ โอ้ สี่ตัวแล้วนะครับ เริ่มมาแล้ว เปิดไม่ถึงสองนาทีครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวแล้วครับ เฮ้ย เต็มเลยอะตรงเนี้ย เห็นไหม เฮ้ย สุดยอดเลยอะ ช่วงค่ำๆนะครับ โห ตรงนี้นกเยอะเห็นไหม โอ้ย โอ้โห นกเยอะมากเลยครับ อือหือ ดูนะครับเนี่ย เห็นไหม ใช่เลยอะครับ ดูหางมันก็ใช่เลยอะ อันนี้เปิดตอนห้าโมงเย็นนะครับเนี่ย โห เพียบเลยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเยอะกว่านี้ห้า ผมนับไม่ถ้วนแล้วครับเนี่ย เริ่มมาแล้วเห็นไหม อ่า ก็จะมีเศษ ไฟ ไฟไหม้อะไรสักอย่างเลย เนี่ย เห็นไหมครับ เฮ้ย มันใช่เลยอ่ะ เนี่ย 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 เนี่ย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 เห็นไหม โอ้โห ถือว่าบริเวณนี้นะครับมีนกนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้ยเยอะเลยอะครับเนี่ย ใช่เลย สุดยอดมากเห็นไหมเต็มเลยครับเนี่ย โอ้ โอ้ตรงนี้ยังไม่มีใครทำบ้านนกนะครับ ถือว่า ลำโพงนะครับเปิดเรียกนกนะครับแล้วก็เสียงนก สุดยอดเลยครับเนี่ยมาเต็มเลยครับเนี่ยเนี่ย เปิดไว้ข้างถนนนะเห็นไหมครับข้างถนนเนี่ย เปิดแค่ข้างถนนนะเห็นไหม เนี่ยมาเลยเห็นไหม เฮ้ยนกมาเต็มเลย นะครับเห็นไหม เฮ้ยใช่เลยครับเนี่ยมันหางมัน หางมันไม่เป็นแฉกนะครับ เนี่ย มาดูลำโพงนะครับเนี่ยผมเปิดไว้ตรงนี้ นะครับ นี่ลำโพง นี่นะครับ เสียงดังดีมากนะครับ ตั้งไว้ข้างถนนนะครับ ก็ออกมาสักนิดนึง ว่า ก็มีนกอย่างอื่นด้วยนะครับ เห็นไหม ดูแล้วหางมันใช่เลย โอ้บินวนเวียนวนเวียน พอดีผมดิ้นนะครับไปหมดละ อันนี้เปิดมา ห้านาทีนะครับเนี่ย เห็นไหม มันเห็นผมมันก็ไปนะครับเพราะว่าผมอยู่กลางแจ้งนะครับเนี่ย ผมอยู่ข้างถนนโดดๆเลย นะครับ ถือว่า ตรงนี้มีนกนะครับ โน่นโน่นโน่น นกอะไรมีนกหลายอย่าง ดูนี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเปิดข้างถนนเลย อืมถ้าแถวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเต็มเลย นะครับ มันก็บินวนๆนะครับ นะครับบินวนๆนะครับเห็นไหม เต็มเลย โอ้สุดยอดเลยครับบริเวณนี้ นะ อันนี้นกเขาตู้ด้วยนะครับเนี่ย ถ้าใครทำบ้านนก สุดยอดเลยครับเนี่ย ลำโพง เปิดเสียงไม่ถึงสองนาทีนกเข้านะครับทั้งๆที่ไม่เคยมาเปิดมาก่อนนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย อ่าถ้าไม่มีใครรบกวนเนี่ยมัน มีบ้านนกเนี่ยเข้าแน่นอนเนี่ยเนี่ยทำเลที่ของใครไม่รู้นะครับ ใช้ได้เลย นี่ถ้ามันมีเสียงดังมามันก็ นกก็ไปนะครับ โอเค ถือว่าสุดยอดนะครับเพิ่งมาเปิดแป๊บเดียวนกบินวนเต็มเลยนะครับผม ถือว่าสุดยอดเนี่ยเนี่ยก็ยังบินอยู่อันนี้นกอะไร เนี่ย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  เนี่ยใช่เลยเนี่ย เนี่ยยังบินวนอยู่นะครับ เนี่ย ตอนนี้เปิดมาประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ถือว่าบริเวณไร่อย่างเงี้ยที่นา โล่งแจ้งไร่อ้อยนะฮะ ถือว่ามีนกนะครับ โอเคแสดงว่าลำโพงได้ผลดีนะครับเปิดเรียกนกได้ดีนะครับ นะบินยังบินวนอยู่นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับอันนี้ก็เป็นการเทสลำโพงเรียกเสียงนกนะครับ ก็ ถือว่า นกบินเข้าอย่างดีเลยเทสได้ หรือว่าเนี่ยฮะบินมา ถือว่าเอาไปเปิดเรียกเทสดูนกดูได้นะครับถ้ามีสิบตัวยี่สิบตัวเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ บางที่ที่เขาทำบ้านนกนะครับเขา มีสี่ห้าตัวเองนะครับจากนั้นมันก็จะชวนกันมาเองนะครับ ขอให้เรา สร้างบ้านอยู่ห่างๆจากหมู่บ้านหน่อยเงียบๆทำเลธรรมชาติยิ่งมีสระน้ำก็ยิ่งดีเห็นไหมครับบินมานะครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะหาลองเทสดูเรื่อยๆนะครับว่าแถวไหนนก นางแอ่นกินรังเยอะนะครับผมสวัสดีครับ